ค่ะมาจริงจ่ายจริงแน่นอนค่ะ30 มิถุนายน 2568 ค่ะของเดือนมิถุนายนเลยนะคะคุณผู้ชมรับเป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีครม.มีการอนุมัติเพิ่มวงเงินให้แล้วนะคะอยู่ที่ 1,000 บาทคราวละไม่เกิน3คนสูงสุดอยู่ที่ 3,000 บาทนั่นจะพาคุณผู้ชมไปติดตามโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินวงเงินนี้ใครบ้างได้รับสิทธิ์ติดตามกันเลยค่ะและนอกจากนี้นะคะพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศอัปเดตตารางการจ่ายเงินของเดือนกรกฎาคม 2568 ไปพร้อมๆกันทุกกลุ่มทุกวงเงินทั้งรูดซื้อสินค้าทั้งกดเป็นเงินสดทั้งสะสมใช้ในเดือนถัดไปได้ใครบ้างได้รับสิทธิ์5วันรวดของเดือนกรกฎาคมเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศเอาละค่ะโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินของเดือนมิถุนายนนี้ยังคงได้รับสิทธิ์ในวันที่30มิถุนายนนั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนที่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์แล้วก็เป็นผู้ประกันตนส่วนของประกันสังคมอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าตนเองได้รับเงินในส่วนของเงินสงเคราะห์บุตรจากทางสำนักงานประกันสังคมบางคนลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไปแล้วก็จะได้รับเงินในทุกๆเดือนบางคนยังไม่รู้นะคะว่าตัวเองจะได้รับสิทธิ์หรือไม่แล้วก็อยู่ในส่วนของสิทธิประกันสังคมจะต้องทำอย่างไรค่ะวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินของเดือนมิถุนายนสำหรับเงินสงเคราะห์บุตรผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 1,000 บาทต่อเดือนต่อบุตร1คนคราวละไม่เกิน3คนสูงสุดอยู่ที่ 3,000 บาทนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงทุกๆคนนะคะที่อยู่ในส่วนของกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 และท่านก็เป็นบุคคลที่จ่ายเงินสมทบครบ 12 เดือนภายในระยะเวลา 36 เดือนและในส่วนของมีบุตรนะคะแต่ต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายนะคะแล้วก็บุตรอายุไม่เกิน 6 ปีบริบูรณ์ท่านก็สามารถขอรับสิทธิ์ในส่วนของเงินสงเคราะห์บุตรจากทางสำนักงานประกันสังคมได้เพราะฉะนั้นค่ะใครที่เพิ่งรู้ว่าตัวเองจะได้รับสิทธิ์นะคะสามารถยื่นเอกสารย้อนหลังได้นะแต่ต้องมีเงื่อนไขดังนี้เบิกได้ทั้งบุตรเก่าบุตรใหม่ต้องยื่นภายใน2ปีนับจากวันที่ท่านคลอดบุตรหรือว่าวันที่คลอดบุตรนะคะหรือว่าวันที่เราได้รับสิทธิ์แล้วก็เกิน2ปีถือว่าท่านสละสิทธิ์ค่ะแล้วก็ได้รับเงินย้อนหลังจนถึงปัจจุบันส่วนเอกสารที่จะต้องใช้นะคะก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาสูติบัตรแล้วก็สำเนาทะเบียนสมรสถ้ามีหนังสือรับรองบุตรถ้ามีนะคะแล้วก็แบบฟอร์มสปส 2-01 ก็กรอกให้เรียบร้อยก็ยื่นขอรับสิทธิ์เงินสงเคราะห์บุตรได้ค่ะส่วนใครที่ได้รับประจำอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันที่30มิถุนายนนี้ก็จะได้รับ 1,000 บาทต่อบุตร1คนคราวละไม่เกิน3คนสูงสุดอยู่ที่ 3,000 บาทมาจริงจ่ายจริงแน่นอน30มิถุนายนนี้ค่ะและนอกจากนี้นะคะอัปเดตตารางการจ่ายเงินไปพร้อมๆกันเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับพี่น้องประชาชนนะคะที่อยู่ในส่วนของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐค่ะคุณผู้ชมได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินในเดือนกรกฎาคมนี้ไม่ว่าจะเป็นวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ300 บาทส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม80 บาทนาน3เดือนค่ารถโดยสารประจำทาง 750 บาท แล้วก็ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟลดภาระในการครองชีพของทางรัฐบาลที่ให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนรวมจ่ายในวันที่ 1 กรกฎาคมสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ 1,545 บาทร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะการอัปเดตตารางการจ่ายเงินของเดือนกรกฎาคม 2568 เลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นสำหรับการจ่ายเงินเยียวยา 3 กลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุผู้พิการและก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดค่ะคุณผู้ชม ซึ่งคุณผู้ชมใน 3 กลุ่มนี้จะได้รับการจ่ายเงินในวันที่ 9 กรกฎาคม 2568 ผู้สูงอายุยังคงได้รับสิทธิ์แบบขั้นบันได 600 ถึง 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุนะคะผู้พิการแบ่งออกเป็นตามช่วงอายุค่ะอายุต่ำกว่า 18 ปี รับอยู่ที่ 1,000 บาท อายุ 18 ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ 800 บาทค่ะและถ้าหากท่านเป็นผู้พิการที่เป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับเงินเพิ่มอีก 200 บาทรวมจ่ายในเดือนกรกฎาคมเป็น 1,000 บาทนะคะและกลุ่มสุดท้ายค่ะเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด 600 บาทโอนตรงเข้าบัญชีผู้ปกครองเลื่อนจ่ายเงิน 3 กลุ่มนี้ในวันที่ 9 กรกฎาคม 2568 ค่ะและนอกจากนี้พี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและสสทั่วประเทศนะคะยังคงได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงิน 2,000 บาทโอนตรงเข้าบัญชีให้และในส่วนของรายการหักฌาปนกิจนะคะขึ้นอยู่กับหน่วยงานต้นสังกัดเพราะฉะนั้นค่ะพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและสสทั่วประเทศอย่าลืมส่งรายงานสมาร์ทอสมนะคะของเดือนมิถุนายนและก็รับวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 ค่ะและนอกจากนี้เลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นนะคะสำหรับเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็เป็นผู้พิการมีบัตรประจำตัวผู้พิการก็จะได้รับในส่วนของเงินเพิ่มผู้พิการอีก200 บาทในวันที่ 20 กรกฎาคม 2568 ค่ะโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินนะคะของเดือนกรกฎาคม 31 กรกฎาคมนี้ก็จะเป็นเงินสงเคราะห์บุตรในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 แล้วก็มาตรา 39 1,000 บาทต่อบุตร 1 คนสูงสุดครั้งละไม่เกิน 3 คนต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือว่ามาตรา 39 ส่งเงินสมทบครบ 12 เดือนภายในระยะเวลา 36 เดือนและต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วก็บุตรอายุไม่เกิน 6 ปีบริบูรณ์ค่ะนี่แหละค่ะการอัปเดตตารางการจ่ายเงินของเดือนกรกฎาคมคุณผู้ชมอยู่ในกลุ่มไหนบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะคลิปนี้นาลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ